สวัสดีครับผมในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการนะครับเปลี่ยนวันเดือนปีเกิดนะครับของเรานะครับที่ผูกกับบัญชี TikTok วิธีการทำนั้นไม่ยากมาดูกันเลย อย่างแรกนะครับให้เข้ามาที่แอป TikTok ของเราก่อนนะครับจากนั้นให้กดไปที่เมนูโปรไฟล์ได้เลยครับผม
Okay.
และในหน้านี้ให้กดไปที่เมนูขีดขีด3อันตรงนี้ครับผมชึบ แล้วก็กดไปที่เมนูแรกนะครับจัดการบัญชีหรือที่เป็นรูปไอคอนคนตรงนี้นะครับ เมื่อเข้ามาที่หน้านี้นะครับให้เพื่อนๆกดไปที่วันเกิดได้เลย และในตรงนี้นะครับให้เพื่อนๆใส่วันเกิดที่เพื่อนๆต้องการจะเปลี่ยนลงไปได้เลยเมื่อเราใส่วันเกิดเรียบร้อยแล้วก็กดไปที่ปุ่มยืนยันตรงนี้1ที แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับการเปลี่ยนวันเกิดเนี่ยเมื่อเราเปลี่ยนไปแล้วนะครับต้องรอระยะเวลาหนึ่งนะครับถึงจะเปลี่ยนใหม่ได้อีกรอบถ้าเพื่อนๆชัวร์แล้วก็กดไปที่ปุ่มยืนยันชึบ และเขาจะให้เราเช็คอีกรอบนะครับถ้าเพื่อนๆชัวร์แล้วก็กดไปที่ปุ่มยืนยันได้เลย และเพียงเท่านี้นะครับวันเกิดของเราก็จะถูกเปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้วนั่นเองและเพื่อนๆก็กด back กลับไปใช้งาน TikTok ได้ตามปกติเลยครับผมโอเคลองนำไปทำกันดูนะครับมีอะไรเพิ่มเติมพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปและก่อนปิดคลิปก็อย่าลืม Subscribe และกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ